สวัสดีครับร้านแป๊ะอะไหล่ยนต์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับรถไถยันม่านะครับตัวนี้เป็นสิบหกแรงนะครับ มาสดๆเลยนะครับเพิ่งมานะครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำมีการทำอะไรทั้งนั้นนะครับติดเครื่องขับได้เลยนะครับ มาพร้อมหางโรตารี่นะครับหางโรตารี่มีให้นะครับอันนี้เป็นหางของตัวเล็กนะครับ นี่คันนี้เป็นสิบห้าแรงนะครับ โฟร์ wheel เอฟ สิบห้า ดี เก่าญี่ปุ่นนะครับ ดูยางนี่ยังไม่เรายังไม่ล้างนะดูยางเลยครับไม่ไม่แตกนะครับ ยางสวยนะครับ ยางโอเคเลยอันนี้ไฟแตกเมื่อกี้ พร้อมใช้งานนะรถพร้อมใช้งานทุกคันติดเครื่องขับได้เลยนะครับ เป็นแบบพวงมาลัยนี่เบาเลยนะนี่หมุนเบาๆเลยนี่มือเดียวควงเลย นะครับเบาๆเลย หรือใครจะชอบไม่เอาโรตารี่นะครับใส่หางตัดหญ้านะเรามีบริการนะครับใส่หางตัดหญ้า ตัวนี้นะใส่กับไซส์สิบหกแรงนี่กำลังสวยเลยนะครับใส่ตัวนี้เลยนะครับ สิบหกแรง พร้อมยอยนะเรามียอยมาให้ครบเลย สนใจติดต่อได้ครับศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม แป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนครับขอบคุณครับ